อ่ะสวัสดีทุกคนค่ะรอบเย็นนะคะพี่น้องพอดีจะไล่สุดฝนตกเมิดมือค่ะพี่น้องฝนตกนะคะพอดีอาอาบน้ำนะคะสระผมผมเปียกค่ะพี่น้องผมร่วงเมิดยังว่าอยู่โอ้ยเอ้ยแต่แม่นนะพี่น้องเอ้ยผมร่วงนะคะแต่แต่แต่เพิ่งสังเกตนะนี่ร่วงผมบางได้หลายเมื่อก่อนนี่ผมหนาหนาพี่น้องเอ้ย เออเฒ่าแล้วสิล่ะค่ะพี่น้องนะ แต่ยังไงก็เออมันก็ยังมีให้เฮาอยู่หน่อยนึง <laughs> ไม่ได้ไม่ได้อืมนะคะเอามาคุยกันนิดนึงค่ะพี่น้องนะคะป้าก็จะนะคะฝากเป็นนะคะอ่าวิดีโอให้นะคะพี่น้องฝนมันตกเดี๋ยวยันสัญญาณมันบ่ดีนะคะป้าได้ขึ้นมานะคะพี่น้องเพราะว่าเอ่อเดี๋ยวมื้ออื่นป้าก็จะไปอ่าอัสปรากเรื่องเกี่ยวกับงานนะคะมื้ออื่นนะคะป้าก็เลยว่าเอาวันนี้ก็เลยอ่ามาเว้าสู่กันฟังนะคะพี่น้องนะคะเว้าสู่กันฟังว่าเหตุผลนะคะได้ยินตื่นเช้าขึ้นมานะคะพี่น้องเฮาก็อุตส่าห์ถาเด้ค่ะพี่น้องถามว่าเฮ้ยอีหยังวะอันเอ่อเอ่อจำเลยแหม อันตื่นเช้ามากูจะได้ยินข่าวว่าโอ้ยไปฮ่องกงแล้วเอ่อฮ่องกงฟู้ด หาคนส่งเขาได้บ่ค่ะบ่มีคนส่งเขากูสิบินไปส่งเขาว่าซั่นตัวบู๊ยราคาคุย <laughs> พี่น้องเอ้ยมันหลอกอีกแล้วค่ะพี่น้องจกตา เอฟ ซี อีกแล้วนะคะเห็นไหมคะเป็นการที่โชคดีนะคะกูถามมึงแน่เด้อนะจำเลยเนี่ยนะคะเราไปกองเชียร์เราไปกองเชียร์กันนะว่าซั่นกองเชียร์นะคะแล้วขายเสื้อได้กี่บาทคะเด้อขายเสื้อตัวละสี่ร้อยบาทของมึงนั่นน่ะโอ้โหบวกลบคูณหารเป็นพันๆกูตัวเนี่ยอู้ได้เป็นแสนเลยนะคะพี่น้องมันคือคักแถวว่า นะคะเออเดี๋ยวเดี๋ยวกูตกตกเลขบ่นี่เดี๋ยวเด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวเด้อเออเดี๋ยวบวกลบคูณหารมันบอกสามร้อยเก้าสิบเก้าแล้วตีแต่ตัวละสามร้อยเออเออสามร้อยเก้าสิบเก้าพี่น้องตัวละสี่ร้อยเออเดี๋ยวเด้อตัวละสี่ร้อยค่ะอ่าคูณอ่าหนึ่งพันนะห้าร้อย เบิดจีทู พูดน่ะปาดมันบ่ได้หน่อยเด้อค่ะพี่น้องกันพันกว่าหกแสนกว่าพุ่นเด้อค่ะพี่น้องคันมันอันน่ะขายอันตัวอ่าตัวหนึงตั้งพันกว่านี่นะเออมึงคิดดูสิว่าปาดที่โตตัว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 คันตีละพันอ่าคูณพันตัวนี่เอานี่เอา เออเท่ากับสี่แสนบาทนะคะพี่น้องพูดถึงเด้อถ้ามันขายเสือนะคะที่จะไปนี่นะตัวละสี่ร้อยน่ะคูณพันหนึ่งนะคะพี่น้องก็สิได้สี่แสนบาทปาดที่โถพี่น้องคือสิคักถือว่าจำเลยแม่นะคะเตรียมพร้อมเลยพี่น้องคือว่าอ่าผิดหวังในเรื่องจุดนี้คือกันนะคะพี่น้องนะคะเพราะว่าอะไรนะเขาบอกว่าเนี่ยจำเลยนะคะดีใจแบบว่าเว้าบ่ออกกะสิกะสิมาอ่าเว้ากับอัน เอฟ ซี เป่าหู เอฟ ซี กะสิว่าโอ้นี่นะเพราะบุญบุญบารมีมันบอกเพราะว่ากูนี่นะไปไปคัดนะคะเอออันอันหน้าพรมนะคะเออพรมสีหน้าของกูนี่ล่ะกูไปคัดกูไปเป่านะคะจะได้เป่าทุกข์เป่าโศกหนีกะสิว่าเด้ค่ะจำเลยอ่ะกะสิว่าเออนี่แหละดูสิศักดิ์อ่าศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหน นะคะเออพญาอ่างูเหลือมกูช่วยเหลือเออนะคะเออเพราะว่ากูฝันดีแบบนี้น่ะเพราะว่าหยังเขาบ่งบอกว่าเออให้ไปปัดไปเป่าซะนะอีหยังก็สิดีขึ้นเอาไปมาพี่น้องเออนะคะกูก็บ่ได้ลบหลู่หรอกนะคะสุดท้ายใส่เลื่อนค่ะเลื่อนอีกแล้วล่ะค่ะใส่เลื่อนพูดนะพี่น้องเอ้ยกับพูดเดี๋ยวก็สิไปร้องปีใหม่พุ่นละมั่งนะคะฉลองปีใหม่นะคะป้าก็เลยสิบอกว่าเออนะคะมึงดีใจไปโลดนะคะกูสิบอกสู่มึงฟังว่าเหตุผลที่นะคะศาลพระภูมิเนี่ยนะคะเลื่อนไปเนี่ยก็เพราะหยัง เพราะว่าเขาได้ยินข่าวว่านะคะพยานเอกเนี่ยได้ออกมาเปิดเผยแม่นบ่ค่ะพี่น้องนะคะมันย้อนแย้งที่กูพูดให้ฟังได้แล้วว่ามันย้อนแย้งกับในการที่ว่าเออพยานหลักฐานว่าเห็นมึงนะคะอยู่มึงสวนตรงนั้นตรงนี้มึงบอกว่าไปกรีดยางนะคะมึงก็บอกว่าโอ้ยเดี๋ยวกูมากรีดยางเนี่ยยังเอ่อนะอ่าห้าหกต้นนะคะแต่ว่าอุปกรณ์บ่มีนะคะมึงเบิ่งเด้อมันย้อนแย้งค่ะเขาบ่เคยไปเปิดเผยตรงไหนนี่แหละในการที่นะคะมึงก็เลยตกจะเป็นจำเลยตัวจริงในอนาคตเนี่ยเพราะว่าอย่างท่านก็เลยบอกว่าเฮ้ยตรงเนี้ยไม่เคยได้ยินเลยอันนี้เขาก็เลยออกมาเว้าพอสื่อออกมาเว้าปั๊บมันก็เลยเป็นการที่เอ้ยนี่แหละสิ่งที่ทำให้ศาลนะคะพระภูมิเนี่ยนะคะเลื่อนออกไปอีกเพื่อจะไปพิจารณาตอนแรกบอกว่ามึงสิรอดสิรอดนะคะยกยกยกผลสุดท้ายศาลพระภูมิเพิ่นก็สิว่าตัวเฮ้ยมาตั้งพิจารณาเอามาย้อนแย้งเบิ่งกันหน้าว่าเป็นจังไดนะคะในเมื่อพยานบอกว่าผมเห็นจริงๆครับตรงนั้นนะครับหนูเห็นจริงๆครับวันนั้นนะครับเวลานั้นเวลานี้มันก็เลยเป็นการที่เปิดเปิดเผยเขาบอกว่าเขายังไม่ได้พูดกับใครที่ไหนนะคะเพิ่งออกมาเปิดเผยวันนั้นอาจจะไม่ได้พูดในศาลก็ได้นะคะมือนั่นน่ะพอออกมาบอกปั๊บนักข่าวอ่ะเขาเลยตีปั๊บเขาก็เลยโทรไปในผู้ละศาลพระภูมินะคะพี่น้องศาลพระภูมิเลยบอกว่าเอออย่างนั้นนะเป็นการที่เลื่อนละกันจะได้สอบปากคำจะได้สอบเพิ่มนะคะพี่น้องหาหลักฐานเพิ่มเป็นบ่ค่ะจำเลยก็เลยว่าเออนะนี่แหละค่ะมันก็เลยว่ารอดไปนะคะก็ได้เห็นบ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ซอยว่าสั่นเพิ่นว่าน่ะนะเพิ่นก็ความเชื่อเพิ่นว่าค่ะพี่น้องเด้อมึงเชื่อไปโลดนะคะในเรื่องจุดนี้เขาหาหลักฐานเนี่ยเพิ่มเติมขึ้นมาเอาให้มัดโตมึงบ่ให้ดิ้นกูแฮงย่านแต่มึงบินหนีอยู่มึงแฮงบอกว่าโอ้กูจะไปชมดาวกูจะไปดมอ่าเรือแข่งว่าสั่นโอ้ยพุ่นน่ะติดอ่าอิหยังก็ไอ้หนองคายพุ่นน่ะฝั่งลาวพุ่นน่ะมึงก็สิข้ามฝั่งไปแล้วบัดนี้มึงก็สิแอบหนีแล้วพอดีบังเอิญนะใจสู้เสือว่าซั่นตัวเขาก็เบิ่งกันเบิดแล้วเขาเฝ้ามึงแล้วเขาสิมึงออกนอกประเทศได้ตินะคะเขาก็ติดลีดแล้วมึงเข้าใจบ่มึงสิออกนอกประเทศภาษาอยู่ใกล้เคียงน่ะเพื่อนบ้านซื่อๆมันก็เป็นอ่าอันจิกหัวมึงมาได้มึงเข้าใจบ่มึงสิหนีไปไสนะคะนอกจากมึงผูกคอตายเท่านั้นล่ะกูสิเว้าสู่ฟังนะคะมึงอย่าฟ้าวดิ้นมึงอย่าฟ้าวแบบดีใจหลายเออนะคะมันยังมีอีกเยอะนะคะที่ว่าศาลเนี่ยอ่าศาลพระภูมิเนี่ยนะคะ เลื่อนให้มึงเพราะมึงมีโอกาสว่าเออช่วงนี้นะให้มึงจำศีลให้มึงอ่ากลับตัวกลับใจใหม่นะคะให้นั่งอาจจะให้คิดได้ว่าอาจจะสารภาพเอียงออกมาก็ได้นะคะนี่เห็นบ่นี่แหละมันก็เป็นการที่ว่าเออนี่เห็นบ่เพราะบุญบารมีกูนะคะกูเซ่นไหว้นะคะนั่งลงนั่งรำเป็นร้อยนะคะแล้วก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่มาบุญบารมีมาซอยน่ะมึงอย่าว่าเถาะถ้าเกิดคนเฮานะเฮ็ดผิดมาฆ่าคนตายมาสิคันมึงสิคิดว่าความเรื่องเชื่อแต่ศาลพระภูมินี่เขาเอาเรื่องความเชื่อว่าเฮ็ดบุญแล้วมึงสิอ่าลบล้างการที่มึงเป็นโจรมึงเป็นจำเลยมึงเป็นฆาตกรนี่มันเป็นไปบ่ได้นะมึงอย่าฟ้าวชะล่าใจนี่ล่ะเขาปล่อยให้มึงเนี่ยออกไปหาเนี่ยนะคะหาความผิดเพิ่มก็ได้นะคะมึงออกมานั่งเว้านั่งด่าออกมาแฉแต่แม่ปากอาจจะอ่าผีเจาะปากมึงก็ได้นะออกมานั่งเว้านะอันนี้แหละเป็นสิ่งที่ว่าอ่า เอฟ ซี เขาก็จับตามองนะเขาก็รู้อยู่แล้วว่าคนเฮาก็ตื่นมากูโอ้กูคิดว่าตื่นขึ้นมากูสิได้ข่าวดีเด้อกับพี่น้องเด้อข่าวดีจังซี่ล่ะกูก็สิลิตูนชาติมึงอยู่ดอกนะสงสารมึงอยู่เออปล่อยปล่อยมึงอีกสักพักนึงก่อนนะคะกูก็สิได้รู้ตัวกูยังว่าเอ๊ะเมื่อคืนกูฝันว่ากูไปงานว่าซั่นงานแต่งงานเอาลูกกูแต่งงานใหม่ติว่าซั่นมาบอกว่าโอ้คนเต็มเลยว่าซั่นมางานมาเอาไปมามาเป็นหยังคือเป็นแต่งงานอยู่ตุนอ่าทุ่งนาว่าซั่นกันแท้หน้ามืดๆพะนะโอ้ยเอาไปมากูเลยว่าเฮ้มันเป็นหยังน้อว่ากูได้ยินข่าวว่าเอ๊สงสัยนะจำเลยนี่โดนเข้าคุกแล้วเด้นี่ไปกินฉลองกันอันเขาสากกันอยู่ในคุกเลยเด้นี่นะกูก็คิดจังซั่นเด้ตื่นขึ้นมาปั๊บกูบ่ได้เบิ่งข่าวเลยโอ้ยพี่น้องนะคะเออเลขานั่น วี ไอ พี กูน่ะส่งมาเลยว้ายป้าส้มไส้เลื่อนอีกแล้วไส้เลื่อนอีกแล้วโอ้ยกูงึดหลายกับพี่น้องโอ้ยคนเฮาเนาะเอาเฮาจนชินแล้วค่ะพี่น้องไส้เลื่อนเฮาก็ถ่าอีกเนาะนะคะเฮาก็อย่าไปใส่ใจอย่างเถอะว่าเออให้กินนอนหลับดีเด้อนะคะจังใดเฮาก็เบิ่งต่อไปว่าสิเป็นจังใดนะคะตั้งแต่อันน่ะนะคะพยานตั้งแต่พ่อแบมออกมาเว้านี่แหละค่ะพี่น้องมันก็เลยเป็นชุดชนวนได้บอกว่าเอาแล้วกูต้องหาหลักฐานให้อ่าเอาให้อ่าเอาให้มันเอาเอาให้รัดโตมันได้อย่างซี่นะนะเพราะว่าบอกว่าแต่ละคนออกมานักกฎหมายนู่นอันนี้ก็ออกมาเว้านะอุ้ยรอดแน่รอดแน่ยกแน่มึงก็ไปเบิ่งแน่นะคะไอ้การที่ว่าอีเถิกเนี่ยมันมีสิทธิ์ที่จะเอ่อรอดอยู่ดอกนะคะรอดจังได๋ก็ติดคุกเออนะคะแต่บ่ได้อันนั้นรอดรอดด้วยกันรอดที่ว่าอันประหารเด้อค่ะเด้อเพราะว่ามันนิดหน่อยนะคะมันนิดหน่อยมันบ่เท่าใดหรอกนะคะอย่างน้อยติดคุกหลายๆปีอย่างน้อยมันอาจจะรอดนะคะ เสียค่าปรับมาหรืออาจจะเป็นการที่ติดคุกอ่ะอ่าห้าปีหกปีสิบปีก็ว่ากันไปแต่ว่าจำเลยเนี่ยถ้าอันนี้นะคะบ่มีสิทธิ์ที่จะรอดแล้วล่ะกูว่าเนี่ยนะคะเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลยนะคะพี่น้องมึงเบิ่งนักกฎหมายบางคนนี่เขามาวิเคราะห์เห็นบ่เออนั่นล่ะพยานแวดล้อมนั่นล่ะสิ่งสำคัญที่เขาเห็นด้วยและเห็นทั้งประจักษ์ตาเขา สอบปากคำที่ที่ไหนล่ะ เขาก็บอกคือเก่า เขาบ่คือจำเลยเด้ จำเลยเว้าเท่าใดนี่ มันก็บ่คือเก่า นี่ละเว้าไปกลับไปกลับมาอยู่จั่งซี้ล่ะ มันก็เลยเฮ็ดให้เขาอ่านะคะศาลน่ะพระภูมิเพิ่นก็เลยว่าเลื่อนอ้าวๆกูจะหาเบิ่งกันหน้าหลักฐานเพิ่มเติมแม่นบ่ค่ะเออนะคะน้ำส้มก็ออกมาแฉจังซั่นจังซี้ก็เออมึงก็ปอบกันนั่นล่ะเพราะมึงได้เงินเนาะสูเนาะแม่งสิบ่เว้าคันเว้าผิดตับบ่ได้เด้เห็นบ่ขนาดนั้นเอออิหยังก็ค่ะอันที่ว่าอันสื่อน่ะช่องใดคันเว้าบ่ถูกตับว่าซั่นออกมานั่งวิพากษ์วิจารณ์กันแม่นเขาเว้าดีว่าซั่นอุ้ยส้มย่อเขาเฮ้ยบักห่าทื่นมึงซะดอกว่านี่แหละค่ะพี่น้องเลยก็เอาบ่เว้าสู่ฟังอย่างน้อยนะคะ เราก็รอดูนะคะ ถึงปีใหม่พุ่นล่ะค่ะอุ้ยเดือนธันวาหากินหัวมึงเอ้ยนะกูก็ทาอีกนี่แหละค่ะ พวกมึงก็เลยต่อชะตาชีวิตหาแดกได้อีกเด้บัดนี้ เห็นบ่ล่ะค่ะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวก็สิว่าดิ้นละนะฮะอ่าเอ่ออีหยังบุญบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตาสว่างมองเห็นก็สิว่าเด้เอ้ยมึงบ่ต้องสมน้ำหน้าเด้ออันนี้หมายถึงว่าเขาเลื่อนเด้อเลื่อนใส่ใส่เลื่อนบ่แม่นยกฟ้องเด้อเออนะคะมึงไปดูแม่น้องสิเขาก็ไม่ได้เป็นทุกข์เท่าไหร่แล้วเขารู้แล้วล่ะอะไรมันจะเกิดขึ้น เขาจะต้องเอาความมั่นใจนะคะเอามั่นใจให้มากที่สุดที่เขาถึงบอกว่าเออศาลเนี่ยถึงเลื่อนออกไปอีกนะคะพี่น้องบ่เป็นยกฟ้องเด้อพวกมึงอย่าพึ่งอย่าปีกอันนะอ่าปีกกันกลางปีกกันนะยกยกตูดอันนะตีตับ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 เด้อมันบ่แม่นนะคะ สูยังก็จำเลยคือเก่าเออนะคะ คดีฆาตกรรมนี่นะคะเลื่อนออกไปถึงเดือนธันวานะคะ พี่น้องปีใหม่พอดีนะคะจังใดเฮาก็รอฉลองกันเด้อค่ะพี่น้องนะคะอ่ะว่ากันไปมันก็จะได้ให้จำเลยนอนกินอยู่ดีมีแห้งนะคะเออนะคะ มันจะได้นอนผวามาหลายครั้งแล้ว แต่มันก็ใกล้ๆมันก็จะได้ผวาอีกรอบหนึ่งค่ะพี่น้องเอาขอบคุณรอบดึกด้วยค่ะเด้อนะคะ ฝากเป็นคลิปไว้ฝนตกค่ะพี่น้องย่านสัญญาณบ่มีก็เลยบ่กล้าไลฟ์สดนะคะ ดึกแล้วนะคะพรุ่งนี้ป้าอ่าประมาณก็สิบโมงกว่าได้ป้าก็สิไปแต่เช้าเพราะว่าอันเวลามันเปลี่ยนเด้อค่ะเด้อนะคะ เวลาเปลี่ยนนะคะ ตอนนี้เอ่อเอ่อสิบเจ็ดนาฬิกานะคะพี่น้องอ่าบินเยี่ยมเด้อค่ะเด้อสิบสี่นาทีมันเร็วเออมันช้ากว่าหนึ่งชั่วโมงแม่นบ่ค่ะ ถ้าโปต่อไปเนี่ยหน้าหนาวถ้าป้าสิไลฟ์สดป้าก็ต้องมาเร็วกว่าแม่นบ่ค่ะพี่น้องเพราะว่าเวลาถ้าเฮาอุตส่าห์ไปมันก็ช้าไปตั้งหนึ่งชั่วโมงนึงมันก็ช้าล่าช้าจากเมืองไทยอีกนะคะพี่น้องนี่แหละค่ะนะคะหน้าหนาวมันก็เป็นจังซี่มันก็ต้องเปลี่ยนแปลงแม่นบ่เดี๋ยวป้าก็สิได้ไปเฮ็ดงานแล้วนะคะป้าไปเฮ็ดงานทุกมื้อเลยนะกลับมาจากกี่โมงก็ประมาณอ่าป้าเข้าบ่ายโมงบางทีอาจจะไลฟ์สดช่วงเช้าบางทีถ้าทำงานช่วงเช้าก็สิช่วงบ่ายก็แล้วแต่ค่ะเพราะว่าพรุ่งนี้ไปเซ็นสัญญาเรื่องการที่เฮ็ดงานกับพี่น้องนะคะ ให้กำลังใจค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รักป้าส้มนะคะ ขอบคุณมากมายนะคะนะสายสะพานบุญยังไงก็เดี๋ยวไปเจอกันเดี๋ยวทำบุญกันเนาะค่ะเนาะอ่ะว่ากันไปขอบคุณมากมายค่ะ เจอกันใหม่นะคะ ฝันดีทุกคนค่ะจากป้าส้มท้อคโชว์ค่ะ อย่าลืมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์สำหรับป้าส้มนะคะ